สวัสดีค่ะ สวัสดี ลูกเพจ YouTube TikTok พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ ใครอยู่ก็เข้ามาฟังนะคะ วันนี้พี่กัลก็มีสาระความรู้มาฝากพิมพ์คำถามไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเข้ามาแล้วก็อยากให้กล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับพี่กัลนิดหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะไลฟ์ความรู้ในเรื่องของ การวัดไข้ให้ลูกเผอิญว่าบางที เวลาที่เราแบบลูกมีไข้ค่ะ การวัดไข้คือมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เรา สามารถบ่งบอก ได้ว่าลูกมีไข้ไหมนะคะ เราต้องวัดอย่างถูกวิธี การวัดไม่ถูกวิธี หากลูกมีไข้แต่เราวัดแล้วไข้ไม่ขึ้น แบบนี้ลูกก็จะไม่ได้รับยาและลูกอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ พี่แกงก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องของการวัดไข้กันดีไหมว่าการวัดไข้เนี่ยมีเทคนิคหรือมีข้อควรทำแบบไหนบ้างและการวัดไข้แต่ละชนิดเนี่ยการแปลผลเนี่ย แบบไหนที่บ่งบอกว่าลูกน้อยของคุณแม่กำลังมีปัญหาว่ามีไข้หรือว่าเป็นไข้นั่นเองค่ะ ทีนี้การวัดไข้ที่ต้องมาบอกเพราะอะไรมันไม่ได้มีวิธีการเดียวนะคะ มันมีหลายวิธีการค่ะ แต่ละวิธีมีวิธีการวัดแบบไหนแบบไหนว่าบอกว่าลูกมีไข้นะคะ ดูแลยังไงนะคะ ถ้าลูกมีไข้แล้วนะคะ การวัดไข้ในร่างกายเนี่ยถ้าแบ่งเป็นตามจุดต่างๆในร่างกายค่ะ แบ่งออกเป็น5จุดนะคะ คือมีทางปาก ทางรักแร้ ทางทวารหนัก ทางหู แล้วก็ทางผิวหนังค่ะถ้าแบ่งเป็นช่องทางการวัดนะ แต่ถ้าเกิดว่าแบ่งเป็นอุปกรณ์นะคะ คือเครื่องมือวัดอุณหภูมินะคะ ก็จะมีด้วยกัน3ชนิด แบบใหญ่ๆนะ แบ่งแบบใหญ่ๆ คือ3ชนิดนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ เป็นปรอทตัวนี้ ปรอทแก้วนะคะ ปรอทแก้วเป็นเครื่องมือที่แบบราคาถูกหาซื้อง่าย แม่นยำนะคะ แต่ว่าใช้เวลาวัดค่อนข้างนาน มักนิยมใช้วัดทางปากรักแร้นะคะ ถ้าปรอทแก้วที่เป็นทางทวารหนักก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ แกไม่ได้หยิบมาโชว์นะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่1นะคะ 2ก็จะเป็น อันนี้ก็นิยมใช้เนาะ ก็คือแบบดิจิตอลนะคะ ดิจิตอลอันนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบใช้งานง่ายกว่าปรอทแก้วนะคะ วัดไม่นานนะคะ มีเสียงเตือนเมื่ออุณหภูมิเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ใช้วัดทางปากรักแร้นะคะ หรือในเด็กเล็กก็ใช้วัดทางทวารหนักได้นะคะ 3ก็คือจะเป็นตัวอินฟราเรดนะคะ คือตัวยิงอย่างนี้นะคะ ใช้แบบไม่สัมผัสร่างกายนะคะ ใช้ รังสีอินฟราเรดวัดความร้อนที่แผ่ออกมาจากร่างกายนะคะ ส่วนใหญ่ก็สะดวกตรงที่ว่ามัน เด็กก็จะไม่กลัวไม่อะไร เพราะเราใช้การอย่างนี้ยิงเข้าไปนะคะ ก็จะเด็กก็จะง่ายสำหรับเด็กนะคะ แต่ว่าความแม่นยำเนี่ยก็จะน้อยกว่านะคะ ทีนี้ อันนี้สำคัญ เดี๋ยวดูก่อนว่าเข้ากันมากันเยอะหรือยัง สวัสดีค่ะ ขอไลค์ขอแชร์ให้พี่กันนิดนึงนะคะ ทีนี้คือสำคัญอยากจะบอกว่า ขั้นตอนการวัดไข้และการเตรียมตัวก่อนวัดไข้สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันสำคัญคุณแม่จะต้องดูนะคะสิ่งที่ควรทำคือ ขั้นตอนในการวัดไข้แน่นอนเราต้องทำสะอาด อุปกรณ์หรือปรอทวัดไข้ก่อนและหลังใช้ทุกครั้งเพื่อสุขอนามัยถึงแม้ว่าจะเป็นของใช้ที่ใช้ในบ้านใช้ส่วนตัวก็แนะนำว่าให้ควรทำสะอาดก่อนนะคะ ถ้าเป็นปรอทวัดไข้แบบแก้ว นะคะก็คือแบบที่พี่กันโชว์นะคะเดี๋ยวกันเปิดให้ดูนะ อันนี้ แบบนี้ต้องเช็คตัวปรอทนะคะมันจะมีปรอทสีเงินเงินเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเห็นไหม เนี่ยมันจะมีเส้นปรอทสีเงินเงินนะคะเดี๋ยวพี่กันจะปลายปากกาชี้ดีกว่า นะ ตรงนี้มันจะมี แถวนี้นะคะเห็นไหม อันนี้ต้องต่ำกว่าค่า36ถึงจะเริ่มวัดได้โดยวิธีการคือเราสะบัดนะคะ พอสะบัดปุ๊บมันจะลงมานะคะ เมื่อก่อนสมัยพี่กันเรียนพยาบาลเนี่ยต้องซื้อเองอันละ35 บาทตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนี่เห็นไหมคะต้องวัดต้องสลัดให้ต่ำนะคะแบบนี้เนาะ ต้องวัดอย่าลืมนะคะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะให้ต่ำกว่า36หรือต่ำสุดๆเลยก็ได้นะคะ หลีกเลี่ยงกิจกรรมบางอย่างก่อนวัดไข้เพราะอาจจะทำให้ผล error ได้นะคะหรือส่งผลต่ออุณหภูมิกายให้สูงขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารเครื่องดื่มน้ำร้อนโอวัลตินร้อนกาแฟร้อนต่างๆนะคะ ซุปร้อนๆนะคะบางทีเราให้ลูกกินโอวัลตินร้อนหรือน้ำอุ่นไปแล้วมาวัดไข้ไข้ก็ขึ้นสูงอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะควรทิ้งช่วงหลังจากกินประมาณ 20-30 นาทีค่ะกรณีที่เพิ่งออกกำลังกายใช้กิจกรรมแรงกายเยอะนะคะ หรือว่าอยู่กลางแจ้งแล้วกลับมาอย่างนี้ค่ะควร หรืออาบน้ำอุ่นแล้วก็เพิ่งออกจากการอาบน้ำอุ่นอย่างนี้ค่ะให้รอเวลาเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงแล้วค่อยวัดไข้ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคในการก่อนวัดไข้อย่าลืมว่าสิ่งแวดล้อมมีผลอย่างในเด็กเล็กห่อตัวแน่นเลยผ้าห่มห่มหลายชั้นเลยแล้ววัดไข้ลูกก็มีโอกาสที่จะ ไข้ขึ้นต้องแบบให้ลูกแบบอยู่สบายๆผ่อนคลายไม่อยู่ในที่อบอ้าวแล้วถึงค่อยวัดนะคะอันนี้ก็ฝากนิดนึงในเด็กเล็ก ทีนี้เรามาดูการวัดไข้ทั้งหมด5ช่องทางของร่างกายนะคะ นะคะ วิธีการวัดไข้ทางปากวิธีนี้เหมาะสำหรับเด็กที่สื่อสารได้แล้วนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วก็ประมาณ5ขวบนะคะไม่แนะนำให้เด็กที่ต่ำกว่า5ขวบวัดเพราะเสี่ยงที่เด็กจะกัดปรอทแตกค่ะ โดยเฉพาะปรอทนี้ปรอทแก้วนะคะ โดยวิธีการวัดไข้ทางปากที่ถูกวิธีค่ะ ต้องดูว่าในช่องปากมีสิ่งใดตกค้างอยู่หรือเปล่าลูกอมหมากฝรั่งนะคะ และอย่าลืมหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารก่อนวัดไข้ 20-30 นาที วิธีการวัดนำปรอทนะคะหรือเทอร์โมมิเตอร์ของเราเนี่ยสอดเข้าไปในปากโดยให้ส่วนปลายนะคะก็คือส่วนปลายคือตรงนี้นะคะส่วนปลายคือตรงนี้นะคะ อยู่ตำแหน่งใต้ลิ้นปิดปากให้สนิทปิดปากให้สนิทนะคะ ห้ามเคี้ยวหรือว่ากัดนะคะ รอสัญญาณ ถ้าเป็นปรอทดิจิตอลอย่างนี้ให้รอสัญญาณประมาณ รอสัญญาณดังนะคะรอสัญญาณดังแต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะวัดนาน 3-4 นาที โอเคไหมถึงจะ ได้ค่าหรือว่าจนกว่า ค่าปรอทหรือว่าตัวสีเงินเงินมันนิ่งนะคะ ก็ถึงจะอ่านผลได้ ต่อไปค่ะ เป็นการวัดไข้ทางรักแร้ซึ่งเป็นวิธีที่ค่อนข้างสะดวกง่ายแล้วก็นิยมเนาะพี่กัลก็วัดลูกทางรักแร้เหมือนกันนะคะแต่ถามว่าแม่นยำน้อยที่สุดแม่นยำเท่ากับปากทางปากไหมไม่นะคะทางปากกับทางทวารหนักค่อนข้างแม่นยำนะ แต่วิธีนี้มันง่ายสะดวกเหมาะกับเด็กแหละค่ะบอกตรงๆนะคะ หลักการสำคัญคือเราจะไม่ ใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นเกินไปตอนวัดแล้วก็หลีกเลี่ยงการ วัดไข้หลังการอาบน้ำนะคะเพราะส่งผล ต่อค่าอุณหภูมินะคะวิธีการให้เรานำปรอทวัดไข้เนี่ยค่ะ เปิดเครื่องสลัดปรอทก่อนนะคะถ้าเป็นอันนี้ก็คือสลัดอันนี้ก็เปิดเครื่องเหน็บไว้ที่รักแร้ค่ะโดยให้ตัวปลายวัดอุณหภูมินี้อยู่ตรงกึ่งกลางของรักแร้ระวังอย่าให้หลุดเลยปลายบางคนโผล่อย่างนี้ไม่ได้นะคะหลุดเลยไปดูด้วยนะคะเด็กบางคนก็ดุกดิกดุกดิกเราต้องคอยจับอย่างนี้ไว้ให้นะคะ เหมือนเดิมการอ่านค่านะคะสำหรับปรอทดิจิตอลนะคะอันนี้ก็คือรอเครื่องดังซึ่งแต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะเราก็ต้องอ่านคู่มือกันนิดนึงนะคะหมายถึงว่าเขาก็จะดังบางคน2นาทีบางอัน 3-4 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะคะให้รอสัญญาณดังขึ้นนะคะถ้าเป็นแบบ ดิจิตอลถ้าเป็นแบบอันนี้ปรอทวัดไข้นะคะ โดยทั่วไปแล้วก็จะใช้เวลาวัดประมาณ 4-5 นาทีแต่กรณีเด็กฟังไว้ในคุณแม่นะคะทารกคลอดครบกำหนดถ้าใช้ปรอทวัดไข้เป็นแบบนี้นอกจากสลัดให้ต่ำกว่า36แล้ว ต้องวัดทางรักแร้นาน8นาทีในเด็กครบกำหนดคลอดก็คือ38สัปดาห์ขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่าก่อนกำหนดให้วัดนาน5นาทีค่ะ ก็คือก่อน38สัปดาห์นะคะ วัดไข้ทางทวารหนักนะคะอันนี้ใช้ในเด็กแรกเกิดนะพูดง่ายๆในเด็กแรกเกิดเท่านั้นในโรงพยาบาลเนี่ยก็ใช้ในเด็กแรกเกิดเท่านั้นนะคะไม่ค่อยอยากให้ใช้การวัดทางทวารหนักสักเท่าไหร่นะคะสำหรับพี่กัลนะคะก็คืออาจจะแนะนำคร่าวๆว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้วัดในเด็กแรกเกิดเนื่องจากว่าเขาจะดูอุณหภูมิกายแล้วก็จะเป็นการ ประเมินเรื่องของมีการมีรูทางทวารหนักด้วยนะคะเขาก็จะวัด นาน 3 นาที กรณีเด็กครบกำหนดนะคะ ลึก 3 เซน แต่ถ้าเกิดว่าเด็กคลอดก่อนกำหนดก็ลึก 2.5 เซน นาน 3 นาทีค่ะ เราต้องยกขาเด็กขึ้นแล้วก็เสียบปรอทลงไปเวลาพยาบาลวัดนะคะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ต้องรู้เยอะเพราะว่าไม่ได้ค่อยแนะนำให้วัดเท่าไหร่นะคะ การวัดไข้ทางหูพี่กัลไม่มีอุปกรณ์มาโชว์นะคะเป็นหลักการใช้อินฟราเรดเหมือนกันนะคะ เหมาะสำหรับเด็กอายุ 3 เดือนขึ้นไป เพราะเป็น ขนาดหูเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วแบบสามารถหยอด สอดแทรกเครื่องมือเข้าไปได้นะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเสร็จเนาะค่อนข้างก็ความแม่นยำก็ใช้ได้อยู่นะคะ โดยก่อนการวัดอย่าลืมทำความสะอาดอุปกรณ์นะคะ ใช้ หลังวัดเสร็จก็ต้องใช้ฝาครอบตรงอินฟราเรดที่จับอุณหภูมินะคะ ตรวจสอบหูว่ามีสิ่งผิดปกติหรือมีอะไรขัดขวางหรือเปล่า มีอะไรอุดตันหรือเปล่านะคะ วิธีการวัดเราจะต้องดึงใบหูของลูกค่ะ ถ้าเป็นเด็กต่ำกว่า 12 เดือน ให้ดึงติ่งหูลงและ เอียงไปทางด้านหลังแบบนี้ เพื่อให้เห็นรูหูชัดแล้วก็สอดเทอร์โมมิเตอร์เข้าไปในรูหูได้นะคะ เมื่อเอาเทอร์โมมิเตอร์วัดสอดเข้าไปปุ๊บดิ ปุ๊บ เสร็จก็เอามาอ่านนะคะ การวัดไข้ทางหูแนะนำวัดสักอย่างน้อย2 ครั้งค่ะ เพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนแล้วก็หาค่าเฉลี่ยนะคะ ไม่เหมาะกับในเด็กเล็กต่ำกว่า 3 เดือนนะ ต่อไปการวัดไข้ทางผิวหนังนะคะ อันนี้ก็สะดวก เด็กบางคนที่กลัวคุณหมอกลัวเครื่องมือการวัดไข้อันนี้ก็อาจจะนำมาใช้ได้นะคะ แต่ถามว่าแม่นยำน้อย ถ้าอันนี้คือความแม่นยำก็คือจะน้อยกว่าอย่างอื่นนะคะ คือจะมีการใช้2วิธีคือการใช้อันนี้ค่ะ ตัวยิงนะคะ กับตัวแปะหน้าผากนะคะ ตัวแปะหน้าผากเนี่ยเด็กก็อาจจะไม่ชอบนะคะ ส่วนใหญ่เราตอนนี้เราก็จะเห็นเป็นตัวนี้เนาะ หลักการของการใช้ตัวนี้สำคัญมากนะคะ ไม่งั้นจะได้ค่าที่ไม่แน่นอนค่ะ ผู้ถูกวัดหรือว่าเด็กเนี่ยต้องอยู่นิ่งๆ ไม่มีอะไรขัดขวางบนหน้าผาก ถ้าแปะแผ่นลดอุณหภูมิที่หน้าผากต้องเอาออก เช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะ และวิธีการวัดต้อง ตั้งฉากกับหน้าผาก เดี๋ยวพี่กัลทำให้ดูนะคะ อันนี้คือไม่ตั้งฉาก นึกออกไหม อันนี้ไม่ตั้งฉาก อันนี้ไม่ตั้งฉาก ถ้าตั้งฉากคือแบบนี้นะคะ ยิง ส่วนระยะเนี่ยให้อ่านคู่มือ ระยะ คือความห่างอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะไกลใกล้อย่างเงี้ย ลองอ่านที่คู่มือของแต่ละยี่ห้อนะคะ ว่า แต่ละยี่ห้อเนี่ยบอกว่าเท่าไหร่เนาะ เนี่ยต้องตั้งฉากแบบนี้เห็นไหม แล้วก็ค่อยยิงนะคะ เปิดเครื่องยิงตั้งฉากนะคะ วันก่อนพี่กัลลงแชร์ไปแล้วนะคะสำหรับ เทอร์โมมิเตอร์ที่ค่อนข้างได้มาตรฐาน คือนอกจากวิธีการที่พี่กัลบอกแล้ว พี่กัลแนะนำว่าต้องเลือกยี่ห้อที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ต้องระวังในการซื้อนิดนึงค่ะ ซื้อจากร้านขายยาที่มั่นใจได้นะคะ ซื้อจากถ้าเป็นช้อปปิ้งออนไลน์เนาะ Lazada Shopee ก็แนะนำว่าจะต้องเป็นร้านแบบร้านมอหรือว่าร้านที่ร้านแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ได้มาตรฐานมีรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเลือกนิดนึง บางทีอาจจะเป็นยี่ห้อของเขาแต่ว่าปลอมก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ Terumo ที่พี่กัลแนะนำนะคะวันนั้น อันนี้ของโรงพยาบาลนะคะ โอเค ในการวัด 5 ช่องทางของร่างกายเนี่ยการอ่านค่านะคะ อะไรอ่ะ ไม่ใช่การอ่านค่า จะบอกการแปลผลนะคะ มันก็จะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันนะคะ คือถ้าทางปากนะคะ เกณฑ์จะอยู่ที่ 35.5 ถึง 37.5 เกณฑ์แบบนี้แสดงว่าถ้าเกิน 37.5 แสดงว่าเป็นไงคะ ลูกมีไข้นะคะ ทางทวารหนักนะคะ 36.6 ถึง 38 องศานะคะ เกิน 38 ถือว่ามีไข้ ทางรักแร้นะคะ 34.7 ถึง 37.3 องศาเซลเซียส เห็นไหมว่าทางรักแร้จะน้อยกว่าทางปาก เพราะว่าความทางรักแร้เนี่ยมันจะวัดได้น้อยหรือว่าต่ำกว่าทางปากค่ะ เราเลยใช้เกณฑ์ 37.3 นะคะ ถ้าทางหูนะคะ 35.8 ถึง 38 องศา ถ้าวัดได้ 38 องศาถือว่าลูกมีไข้ วัด เน้นย้ำทางที่วัดกันบ่อยๆก่อนดีกว่า ทางรักแร้นะคะ ก็คือใช้ปรอทอันนี้ ถ้าได้ค่าเกิน 37.3 ให้สันนิษฐานได้ว่าแน่นอนว่าลูกมีไข้ ก็คือแปลผลว่าลูกมีไข้นั่นเองค่ะ นะคะ แต่ทีนี้ โอเคไหม เพราะว่าค่ามันจะคลาดเคลื่อนวัดทางปากนะคะ ที่ต้อง 37.5 องศานะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้อยากฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ ใครมาทีหลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลด้วยนะคะ วันนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ